สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุด ก็เลยหาเมนูอะไรทำกินที่บ้านครับ ไม่ได้ออกไปข้างนอกครับผม นี่ครับส้มตำปูปลาร้ากุ้งปลาหมึกทะเลนั่นแหละ แล้วก็มีเส้นขนมจีนแอมนะครับ แล้วก็มาม่าเผ็ดของผมนะครับ พวกเราก็กินร้อนช้อนกลางนะครับ ช้อนตัวเองนะครับผม ก็ก็ถ้วยใครถ้วยมันนะครับผม ป้องกันโควิด สิบเก้า มีอยากฝากช่องนะครับของแม็กนะครับพี่ผมนะครับ แม็กโปรดักชั่น
แมกนัมโปรดักชั่น
อ๋อ แม็กนัมโปรดักชั่นนะครับ ก็ฝากติดตามเพลงพี่ผมด้วยครับ
ครับผมแม็กนะครับผมฝากติดตามช่อง Magnum Production นะครับผมก็เกี่ยวกับเพลงผลงานเพลงที่ผมแต่งกันเอง แล้วก็ทำลงนะผมจะมีเพลงใหม่มาเรื่อยๆประมาณอาทิตย์ละเพลงหรือไม่ก็สองอาทิตย์เพลงนะผมเพราะว่ามันแต่งยากเหมือนกันพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นนะผมก็ตอนนี้ในช่องก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ เพลงนะผมมีทั้งยุค เก้าสิบ ยุคธรรมดาฮิปฮอปก็มีนะผมแต่จะมาเรื่อยๆนะผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับลองเข้าไปชมกันได้นะผมขอบคุณครับ
คุณเนี่ย
มาครับผมกินด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุด พวกผมก็จะหยุดแบบนี้นะครับ กับครอบครัวนะฮะ กินร้อนช้อนใครช้อนมันครับผมถ้วยใครถ้วยมันนะ ป้องกันไว้ก่อน ช่วงนี้ผึ้งออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ช่วงนี้ผึ้งออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับผมก็ คอยติดตามชมกันนะครับ ใครที่สั่งน้ำผึ้งผมก็ช่วงช่วงนี้จะน้อยหน่อยนะครับผม ก็จะส่วนมากก็จะให้ลูกค้าประจำนะฮะ ก่อนนะครับผมเพราะว่าเขากินหมดอะไรประมาณนั้น ปลาหมึกพี่มิวชอบครับ นานๆกินนะครับผม ขอสักครั้งครับผม อือหือนี่ช้อนกลางครับผม นอกจากนั้นเรามีนี่ครับเส้นขนมจีนนะฮะ
อืมอืมก็อย่างนี้ได้ เหมือนตำซั่วแหละ
อืม อร่อยครับผม เผ็ดมาก ส้มตำจากร้านตำเลยที่เคยไปโปรโมทนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย ฝากติดตามผลงานเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ